ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับ BaoRin อีกแล้วนะครับ นั่งรถเมล์ครับชมวิว ดูการก่อสร้าง ทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ จากเซ็นทรัลพระรามสองนะครับมุ่งหน้าไปทาง บางปะแก้วนะครับ สุขสวัสดิ์ นี่ครับ <laughs> นี่คือในรถเมล์นะครับ รถเมล์สายหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ เขาจะไปขึ้นทางด่วนรถเมล์สายนี้ผมจะไปลงแถวแถวบางปะกอก ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้นั่งรถเมล์นะครับ ชมวิว ข้างทางนะครับดูการก่อสร้าง ถนนพระรามสองนะครับทางยกระดับ ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อยนะครับ เคยแต่ขับรถมาเองนะครับวันนี้ นั่งรถประจำทางนะครับ โรงพยาบาลบางมดนะครับนั่นที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นการก่อสร้างทางยกระดับนะครับถนนพระรามสอง ด่วนดาวคะนองนะครับพระรามสามนะครับ วงแหวนตะวันตก ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับนั่งรถเมล์ ถ่ายบรรยากาศมาฝากกันนะครับวันนี้ ถนนพระรามสอง ขาเข้านะครับ แนวก่อสร้างนะครับทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ ตอนนี้รถเมล์ก็วิ่งอยู่ทางขนานนะครับ เป็นรถเมล์ปรับอากาศนะครับ ค่าโดยสารก็ ยี่สิบ บาทนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ภายในรถเมล์นะครับ รถประจำทางปรับอากาศนะครับ รถเมล์แอร์นะครับ มีทุกอย่างนะครับในประเทศไทย <laughs> อยู่ที่เราจะเลือกใช้บริการนะครับ รถเมล์ รถแท็กซี่ สามล้อ สี่ล้อเล็กนะครับ หรือว่าสองแถว รถไฟฟ้าก็มีนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ ก็ดูบรรยากาศการก่อสร้างนะครับ ถนนพระรามสอง ทางยกระดับนะครับ ตอนนี้ก็รถเขาก็วิ่งฝั่งขาเข้านะครับ ก็คืบหน้าเรื่อยๆนะครับ สำหรับการก่อสร้าง ทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางด่วนนะครับ ทางด่วนก็วนขวาไป ไปขึ้นทางด่วนนะครับ จุดนี้ก็เรียกว่าจุดดาวคะนองนะครับ นี่ ก็เย็นสบายตาดีนะครับ ดูแล้วก็เห็น หญ้าสีเขียว เห็นต้นไม้สีเขียวนะครับ เราก็ไม่ต้องขับรถเองด้วยนะครับ รถบรรทุกนะครับ ดูรถดูอะไรไปด้วยนะครับ นั่งรถเมล์นะครับวันนี้ นั่งรถเมล์ก็สบายๆนะครับ ผู้โดยสารก็ไม่เยอะไม่แออัดกันนะครับ ครับบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ นั่งรถเมล์เที่ยวนะครับ เก็บภาพมาฝากพี่น้องกันนะครับ ถนนพระรามสอง ตอนนี้ก็มาถึงแยกบางปะแก้วนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเขาจัด ต้นไม้ได้สวยงามมากนะครับ แยกบางปะแก้วนะครับ สำนักงานเขตจอมทองนะครับ เขาจัดแต่ง ต้นไม้นะครับ ได้สวยงามที่สุดนะครับเท่าที่เห็นมาเลยนะครับ สามแยกบางปะแก้วนะครับเลี้ยวขวาไปทางถนนสุขสวัสดิ์ไปพระประแดงนะครับ บรรยากาศบนรถเมล์นะครับนี่สวยงามจริงๆครับ ก็นำมาฝากกันนะครับวันนี้ นั่งรถเมล์เที่ยวนะครับเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับให้กับช่อง BaoRin ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ลงป้ายหน้านี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง BaoRin นะครับสวัสดีครับ